ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ร้านคาเฟ่ครับ
ร้านกาแฟชื่อว่า
ดูปลา
ร้านกาแฟเดี๋ยวก่อนชื่อว่านาหม่องวิวค่ะ อยู่ที่อำเภอโนนสู
ดูดูปลาไหมดูดูดู
งบ้านทันประสาทป่าเยอะมาก แล้วจะบอกว่าบรรยากาศคือดีมากทุกคน
ตบตบตบ
เอาป๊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 า say hi หน่อยเออบรรยากาศที่นี่ดีมาก
ดูไอติม
แล้วก็ จนสตีเว่นหลับอะอากาศเย็นมากไอศครีมจะละลายลูกนั่งกินสิ มีที่ให้นั่งแบบเป็นเป็นตะข่ายเปลแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งอาหาร กาแฟอันนี้ต้องชิมต้องกินเลยกาแฟกาแฟมะพร้าวเอ้ยชาเขียวมะพร้าวคืออร่อยอ่ะ
แม่อยากโชว์อาหารปลา
เออเรามีอาหารปลาด้วยแล้วเดี๋ยวให้อาหารปลากัน แล้วก็มีร้านร้านจัดเลี้ยงมีอะไรเยอะแยะเลยฝั่งนู้นน่ารักเลย
แม่จะกินอันนี้ได้ไหม อยากชิมอ่ะอยาก
ได้ค่ะชิมได้เลยชาเขียวของแม่
หนูหนูกินเคยกินชาเขียวแล้วมันอร่อย
อืมอันนี้ชาเขียวมะพร้าวเป็น signature ของที่ร้านนาหม่อง นาหม่องวิวคาเฟ่
หนูไม่ชอบอ่ะ
นี่ไม่ชอบค่ะ
ทุกคนดู
<laughs> กันดื้อเอาซิไปนั่งเลย
ดูทุกคน
ระวังนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีชูชีพให้ด้วย นี่ ห้ามลงเล่นน้ำนะ มีเสื้อชูชีพให้ห้ามลงเล่นน้ำนะลูกเพราะว่าน้ำลึกมากแล้วก็ปลาเยอะมาก ต้องระวังนะต้องมีคน
ถ้ามันโดนกัดล่ะ
ฮะ
โดนกัดทำอะไรอ่ะ
วายมันก็จะมาตอดเซเด
ตอด
มันก็จะ
ตอด
ตอดตึ๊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 ด
ตอดคืออะไรอ่ะ
ตอดก็คือตอดอย่างเงี้ยตอดอย่างเงี้ยตอดตอดเนี่ย
ไม่จะเห็นปลาเล็กปลาเล็กมันกินเท้าเรา
<laughs>
มันปิงที่มันเป็นแบบเนื้อแบบ
ที่ทำ massage ปลาใช่ไหม fish massage ใช่ป่ะ
แล้วก็มันกินเท้า
ปลาเยอะมากแต่ยังไม่ได้ให้อาหารเลยค่ะเดี๋ยวรอให้อาหาร
แล้วมันจะกระจีอ่ะ
วันนี้สั่งเบาๆ เป็นชาเขียว เป็นไอศครีมของน้องเซ แล้วก็เป็น cheese ball
ตามมือจิก
แล้วก็ป๊าป๊ากินอเมริกาโน่ร้อนเหมือนเดิม สุดหล่อค่ะ ว่าจะพาสุดหล่อมาถ่ายรูป สุดหล่อดิฉัน อยู่นี่ <laughs> สุดหล่อของดิฉันค่ะ ให้ดูบริเวณ อันนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยมีหลายโซน มีหลายโซนเลย อันนี้โซนเทมโพลีนโซนห้องคาราโอเกะ แล้วก็โซนชมวิวแบบนี้ค่ะ
แม่ แม่หนูอยากเล่นรถตอนนั้น
อ่านั่งไม่ได้ อันนี้กัน
อยากเล่น
สวัสดีค่ะเราให้อาหารปลากัน
สวัสดีค่ะเรามาทำเรามาทำอาหารป่ะ
ให้อาหารปลากัน ปลาเยอะมาก <laughs> ให้ดูบรรยากาศที่ atmosphere around here
ปลามันมาดูนี่คือ
มา มาเนี่ย
เป็นนะ
ไม่